รีวิวที่พักที่เหมาะกับการพาครอบครัวมาพักผ่อนอายุ
เด็ก
0-6 ปีเข้าพักฟรีนี่คือ
ที่
Phu Sakon Ville Hotel ใครที่กำลังมองหาที่พักหรือที่เที่ยวพักผ่อนที่จังหวัดสกลนครแนะนำเลยค่ะพิกัดโรงแรมนะคะ
เทล ค่ะ
ติดโรงพยาบาลปิ้นสกลนคร และโรงแรมยังใกล้กับแมคโครและโรบินสันสกลนครอีกด้วยสระว่ายน้ำให้เล่นทั้งกลางวันกลางคืนราคาห้องพักที่นี่เริ่มต้นแค่
และ มี ลัก
700 บาทเท่านั้นส่วนห้องที่แม่ก้อยพักนะคะ
ส่วน
เป็นห้องที่ติดริมสระว่ายน้ำห้องนี้ราคาห้องพักอยู่ที่
ห้อง
1,690 บาทราคานี้คือรวมอาหารเช้าสำหรับทุกคนในครอบครัวเลยนะคะ
บาท
แต่ถ้าใครไม่รับอาหารเช้านะคะ
คะ
สามารถแจ้งพนักงานได้ค่ะ ราคาห้องพักก็จะถูกลงห้องพักกว้างมากเลยนะคะ
ห้อง
จะมาคนเดียวหรือมาเป็นครอบครัวก็นอนสบายแน่นอนค่ะ ห้องนี้นะคะ
ค่ะ
เปิดออกมาก็จะเจอกับสระว่ายน้ำเลยใจคนมีลูกแน่นอนค่ะ
ถูก
เพราะเด็กๆจะชอบมากสระว่ายน้ำนะคะ
สับ
จะเปิดให้บริการตั้งแต่8โมงเช้าถึง4ทุ่มในห้องนะคะ
ในห้อง
จะมีทีวีตู้เย็นกาต้มน้ำร้อนแล้วก็ไดร์เป่าผมไว้ให้ด้วยห้องน้ำแยกโซนเปียกโซนแห้งสะดวกมากๆบรรยากาศห้องพักนะคะ
ห้อง บัตร
โปร่งโล่งสบายพื้นที่ให้มานั่งพักผ่อนและเด็กๆ
มี
ได้วิ่งเล่นห้องพักมีทั้งหมด
ห้อง
3 ชั้นนะคะ แล้วก็มีชั้นดาดฟ้าให้พักผ่อนด้วยเคาน์เตอร์นะคะ
ที่เคาน์เตอร์
มีพนักงานคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงที่สำคัญนะคะ
และ
พนักงานที่นี่ยิ้มแย้มแจ่มใสให้บริการและให้คำแนะนำดีมากๆโรงแรมที่บรรยากาศดีมากเหมาะกับการพาครอบครัวมาพักผ่อนถ้าคนมีลูกเหมือนแม่ก้อยต้องถูกใจมากๆแน่นอนค่ะสระว่ายน้ำตอนกลางคืนที่นี่ก็เปิดไฟให้แสงสว่างมากๆ
เป็น ยิ่ง แล้ว คุณ
พ่อคุณแม่สามารถพาเด็กๆว่ายน้ำได้อย่างปลอดภัยใครมีแผนมาเที่ยวมาพักที่สกลนครต้องมาเลยนะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าถูกใจอย่าลืมกด
ใคร รับ ถ้า
save คลิปนี้ไว้แล้วลองมาพักกันนะคะ